ข้างนี้เป็นข้างที่คนไข้บอกว่าปกติ ถ้าคำว่าปกติแปลว่าไม่มีผังผืดหรือเปล่าน้องอานคนทั่วไปใช่ไหม
อืมใช่ค่ะ
คำว่าปกติคือไม่มีพังผืดแต่ดูผังผืดสิ ดูผังผืดสิ ดูความหนาของผังผืดสิ
โอ้โห เหมือนหนังไก่ทอดคุณผู้ชม
อ่าดูดูข้างเนี้ย ดูเทียบกับตัวซิลิโคนเนี่ยหนาไหม ก็หนานะ
ค่ะ
เพียงแต่ซิลิโคนมันไม่แข็งถูกป่ะ อ่า อย่างที่ผมบอกมันมีสามเกรดนะ อ่า เราก็ไปดูในคลิป TikTok ผมเอานะ ไปติดตามในช่อง DOCTOR JUMP TikTok นะ เอาดู และข้างนี้คือข้างที่มีปัญหา เห็นไหมความหนา
อันนี้คือหนามาก
เออ เห็นป่ะ มันต่างกันนะ
นี่คุณผู้ชมเทียบให้ดูให้เห็นชัดๆเลยค่ะ
ดูด้านบนก็ได้ อันนี้ อันนี้
ว่าความหนานะ ต่างกันมากนะ
ดูดูต้องดูขอบมัน ถ้าจะดูความหนาให้ดูที่ขอบ
โอ้โห
เห็นขอบตรงนี้ไหม เนี่ยหนาไหม นะ แล้วดูขอบตรงนี้บางไหม อ่า อันนี้มันบางกว่านะ เนี่ยขอบมันบางกว่า เห็นป่ะ เห็นความบางไหม ท่านผู้ชมเล็งดีๆ
ค่ะ
เล็งดีๆ ท่านผู้ชม เออ บางไหม บาง อ่ะดูความหนานี้ ผมจะพลิกให้ดูนะ ผมมาจับให้ดูจะได้เห็นเป็นสามมิติ เออ เห็นป่ะ อันนี้มันหนา เห็นป่ะ นี่เอง ข้างเนี้ย โห แข็งมาก แข็งกว่าข้างนู้นอีก ใส่มือเข้าไปได้เลย
อือหือ
ใส่มือเข้าไปได้เลย เอาคลุมหัวไหม คลุมหัวไหม
คุณหมอ
เอาเหรอ <laughs> นะ ข้างนี้คือหนา ข้างนี้คือบาง แต่ก็มีพังผืดทั้งคู่นะ ก็ก็เรียบร้อยแค่